นี่นะครับเป็นเขาเดิมของ Odyssey นะฮะเราก็จะทำการแก้นะฮะใส่ cat เข้าไปตรงจุดนี้นะฮะทีนี้ไฟก็ไม่โชว์แล้วนะฮะ กลิ่นท่อไม่เหม็นแล้ว
ที่เลย
สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
วันนี้เอา Odyssey นะฮะ
ครับผม
มาแก้ปัญหาเรื่อง
กินครับกินต้องรส
กลิ่นฮะ ท่อ cat นะครับแล้วก็ถ่ายน้ำมันเครื่องด้วยนะฮะเดี๋ยวผมจัดการให้ไปดูรถพี่เขาดีกว่า
ครับผม
ตัวนี้นะครับเป็นรถ Odyssey รถนำเข้านะฮะในเมืองไทยอาจจะมีน้อยนะครับรถสวยนะฮะตัวนี้น่าใช้ ก็คือเข้ามาเนี่ยมาให้เราถ่ายน้ำมันเครื่องนะฮะเป็นยี่ห้อ Synthetic ของ โมตุนนะครับแล้วก็คันนี้เนื่องจากท่อเดิมนะฮะ catalytic เนี่ยถูกผ่าไปแล้วนะครับ ก็มีปัญหาเรื่องไฟโชว์กับกลิ่นท่อเหม็นนะฮะทีนี้เราก็เลยแก้ไขโดยการนำท่อแคตตาไลติกเนี่ยติดตั้งเข้าไปใหม่เรื่องไฟเรื่องกลิ่นเนี่ยหายแน่นอนนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูวิธีการทำนะฮะว่าเราตัดต่อเข้าตรงไหนส่วนเพื่อนๆที่มีปัญหาเรื่องท่อแคทนะฮะยังไงมาที่เราแล้วกันนะฮะเราสามารถแก้ไขให้ได้ทุกรุ่นครับ จบแน่นอนเรื่องท่อแคทไฟโชว์กลิ่นเหม็นนะฮะสนใจยังไงมาอาร์ทท่อซิ่งได้เลยขอบคุณครับ